ขอเปลี่ยนที่อยู่ในการจัดส่งได้ไหมคะ พอดีแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ไปแล้ว แล้วก็ลองเช็คดูอีกทีว่ามันยังเหมือนเดิมเลยกลัวว่าส่งกิจกรรมมาแล้วจะไม่ได้รับนะคะ อันนี้เนี่ยเอ่อถ้าเป็นการเปลี่ยนที่อยู่ที่จะแจ้งณเร็วๆนี้นะคะ ต้องขออภัยจริงๆว่าอาจจะไม่ทัน นะคะ แต่ยังไงก็ตามให้นักศึกษาแจ้งมาโดยเร็วที่สุดนะคะ แจ้งทางใน inbox ของ Facebook Page นี้ก็ได้นะคะ หรือจะเพจถามไพฑูรย์ก็ได้ หรือช่องทางการติดต่อมหาวิทยาลัยได้ทุกช่องทางนะคะ รีบแจ้งมาโดยด่วนนะคะว่าจะขอเปลี่ยนที่อยู่ แต่ว่าทั้งนี้อาจจะไม่ทันเนาะ ก็ต้องบอกนักศึกษาไว้ล่วงหน้าก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็อาจจะต้องเอ่อไปเช็คกับที่อยู่เดิมนะคะ ว่ามีเอกสารส่งไปแล้วหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ คนที่พอจะสะดวกทำแบบออนไลน์ได้นะคะ อาจารย์เลยแนะนำว่าให้ทำเป็นออนไลน์ดีกว่านะคะ นักศึกษาจะทำที่ไหนตรงไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าอยู่ในช่วงกำหนดเวลานะคะ ต่อมานะคะสำหรับโครงการกำนันนะคะ โครงการกำนันเนี่ยเนื่องจากว่าจะมีส่วนของคะแนนเก็บคะแนนสอบต่างหากนะคะ มีคำถามเข้ามาว่าแล้วกิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเนี้ย มันเอาไปอยู่ในส่วนไหนของคะแนนนะคะ พูดง่ายๆนะคะ กิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือส่วนที่แทนการสอบนั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าเดิมถ้านักศึกษาเนี่ยเอ่อมี สัดส่วนของการสอบในชุดวิชานั้นนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็หมายความว่ากิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไปแทนในการสอบนะคะ แทนในการสอบเท่านั้น ส่วนคะแนนเก็บจากส่วนอื่นๆที่นักศึกษาทำมาก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะ มีคำถามว่าแบบออนไลน์มีระบุเวลาไหมคะว่าต้องเข้าทำในวันเวลาไหนบ้าง หรือทำได้ทุกเวลา นะคะ อันนี้ก็ต้องตอบว่า เวลานะคะ เวลา ในแต่ละช่วงวันเนาะ ก็คือสามารถเข้าไปทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สะดวกเมื่อไหร่ก็เข้าไปทยอยเข้าไปทำเป็นระยะระยะนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยตัวกิจกรรมอาจจะมีช่วงเวลาในการส่งกิจกรรมอยู่ เพื่อที่จะไม่ให้ออกันส่งมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเลือกกิจกรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่านอนใจ เดี๋ยวรอไปทำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาวันเดียว ไม่ทันไม่ได้นะคะ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีคนส่งมาพร้อมกันเยอะๆ แล้วระบบอาจจะมีปัญหาได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย มันบอกล่วงหน้าคาดการณ์ในอนาคตไม่ได้เลยนะคะ ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เผื่อไว้ดีที่สุดนะคะ ในแต่ละกิจกรรมในหลายๆชุดวิชาเนี่ยก็จะพยายามออกแบบให้ เอ่ออยู่ในช่วงเวลาช่วงวันที่นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะส่งได้อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมหนึ่ง กิจกรรมสอง ทำส่งภายในสัปดาห์แรก กิจกรรมสาม กิจกรรมสี่ ส่งในอีกสัปดาห์หนึ่ง อย่างนี้ค่ะ คืออาจารย์แต่ละชุดวิชาเองก็จะพิจารณาแล้วว่า เออ เป็นช่วงเวลาที่นักศึกษาเนี่ยพอจะส่งได้ทัน ทำได้ทัน ก็เข้าไปทำในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็มันก็จะได้เป็นการกระจายช่วงเวลากันนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วงวันเนี่ยดูตามแต่ละชุดวิชาอีกที แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่เกิน ยี่สิบ พฤษภานะคะ ส่วนช่วงเวลาในแต่ละวัน ทำได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ